ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลก็ไปส่งของมานะทุกคนกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็คือมืดค่ำกันเลยทีเดียว พอกลับมาถึงบ้านเราก็มุ่งหน้ามุ่งตาเข้าไปสู่ห้องครัวของเราเลยค่ะทุกคนนึกอยู่นานนะว่าจะกินอะไร ตัวเบลเองของเบลรู้ว่าเบลอยากกินอะไรไงทุกคนเราก็อยากกินโน่นกินนี่แล้วก็นึกไปในหัวสมองเรานะว่าวันนี้เราอยากกินอันนี้ตอนเที่ยงเราอยากกินอันนี้ คือเราก็นึกได้ว่าเราว่าอยากกินอะไรแต่ว่ามันจะยากตรงของลูกของผัวนี่แหละทุกคนไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะทำอะไรให้กินหมดมุกแล้วทุกคนทำโน่นก็ทำแล้วทำนี่ก็ทำแล้ว คือตอนที่เบลไปส่งของเบลก็ห่อข้าวไปด้วยนะทุกคนข้าวผัดที่ยังเหลือผัดตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละเบลก็อุ่นแล้วก็เอาใส่กระปุกไปด้วยแล้วคราวนี้ก็กินไม่หมดกันเบลก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะอ่าเอาข้าวผัดนะมาอุ่นแล้วกันแล้วก็ถามเด็กๆอยู่ว่าเด็กเด็กๆเขาอยากกินอะไรไงเด็กๆบอกว่าอยากกินต้มมาม่าก็เลยเอ้าจัดไปจ้ะต้มมาม่าก็คนละห่อนะทุกคน
นานๆกินทีก็เป็นอาหารจานด่วนเนาะทุกคนเพราะว่าเบลกลับมาก็คือเบลไม่ได้มีเวลาทำกับข้าวเลยไม่ได้นึกเมนูไว้ว่าเราจะทำอะไรเปิดตู้เย็นดูโอ้ยก็มีแต่ไก่เย็นด้วยมันแข็งด้วยกว่าจะได้ทำกว่าจะได้กินเอ้ยเอาแบบง่ายๆแล้วกันก็ของพ่อบ้านนะเบลก็ทำเอาเอาข้าวผัดนั่นแหละไปอุ่นให้นางกินแล้วต้มมาม่าให้ลูกเนาะถามพ่อบ้านว่าจะกินต้มมาม่าไหมนางบอกว่าไม่เอาแล้วนางกินต้มมาม่าเยอะนางปวดท้องนางก็บอกอย่างนี้เบลก็เลยว่าเอาตามใจแต่เราก็ทำเมนูตามใจทุกคนเนาะวันนี้ตามใจตัวเองด้วยจ้ะฉันจะกินขนมเส้นจ้าน้ำยาขนมจีนแบบสำเร็จรูปจะลองชิมดูว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่าทุกคนเขาก็บอกวิธีทำนะว่าให้ใส่น้ำสองร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ใส่พวกเครื่องเนี่ยเข้าไปต้มไปสักห้านาทีเดี๋ยวมันก็จะเข้าเครื่องเองเขาบอกอย่างนี้แต่ว่าพอต้มไปแล้วทุกคนมันเป็นจืดๆยังไงไม่รู้หรือว่าไปใส่น้ำเยอะเกินเบลก็กะปริมาณนะสองร้อยมิลลิลิตรแต่ว่ารู้สึกว่าสองร้อยมิลลิลิตรมันก็น้ำน้อยเกินแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงพอเราใส่เครื่องเข้าไปมันก็จืดแล้วคันนี้แล้วก็เลยปรุงใหม่เลยจ้ะมันไม่ถึงเครื่องเท่าไหร่เบลว่าถ้าทำแบบถ้าทำใหม่ๆนะน้ำยาขนมจีนมันจะรสแบบจัดกว่านี้แล้วก็หอมกว่านี้มันจะมันจะคนละแบบเลยแต่ถ้าเออสำเร็จรูปสำหรับใครที่แบบว่าไม่แบบไม่ชอบทำหม้อใหญ่หรืออย่างเงี้ยกินแบบนี้ก็ก็ดีเหมือนกันนะคราวเนี้ยเบลรู้แล้วนะทุกคนว่าการลวกเส้นขนมจีนจะทำยังไงเบลอะลวกเส้นขนมจีนไปงานลอยกระทงใช่ไหมไปหาพี่มะลินั่นแหละพี่มะลิทำอ่าน้ำยาขนมจีนมาเบลก็เลยลวกเส้นขนมจีนไปแล้วคราวนี้เบลก็เราก็ลวกไว้เบลก็เลยเอาใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าแล้วก็เอากล่องปิดอีกทีหนึ่งไปที่งาน พอไปถึงที่งานทุกคนขนมจีนอ่ะมันก็น้ำมันก็สะเด็ดออกหมดใช่ไหมแล้วมันก็จับตัวเป็นแบบว่าที่เราจับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นช่อเป็นช่อไว้อ่ะมันคือมันจับตัวกันเป็นก้อนใช่ไหมแล้วก็เหนียวเหมือนขนมจีนที่เราซื้อที่เมืองไทยเลยแต่ว่ามันจะเส้นเล็กกว่าแล้วทีนี้พอเบลรู้เลยว่าอ๋อคือการลวกเส้นขนมจีนเนี่ยคือเราต้องลวกไว้ก่อนให้มันแห้งให้มันแบบว่ามันสะเด็ดน้ำมากๆมันก็จะจับตัวเป็นเหนียวๆเป็นเส้นขนมจีนโอ้ยเลิศมากทุกคนแล้วเส้นมันเหนียวนุ่มมากเลยเออตอนแรกเราลวกไม่เป็นไงเราก็เลยลวกแบบโอ้ดูไปดูมาก็เหมือนวุ้นเส้นเนาะคือมันยังไม่สะเด็ดน้ำไงถ้ามันสะเด็ดน้ำแล้วปะมันเลิศอยู่นะทุกคน <laughs> วันนี้เราก็ไปซื้อของกันตอนประมาณสิบโมงนะทุกคนเบลก็ออกบ้านตั้งแต่สิบโมงเช้าก็ไปเลาะซื้อของตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมพอถึงรอบบ่ายมาเบลก็เริ่มไปส่งของแต่ว่าที่ส่งของเราก็ไกลหน่อย เบลให้พ่อบ้านพาขับรถไปนู่นไปนี่คือพ่อบ้านก็เป็นพลขับให้เบลดีดีทุกคนนางก็พาเบลขับรถไปตรงนู้นเบลบอกว่าไปตรงนี้ตรงนี้นางก็พาขับไปวนอยู่นั่นแหละทุกคนกว่าจะซื้อของครบพอซื้อครบแล้วเราก็ไปส่งเนาะ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เราไปซื้อของ ทุกคนเอ้ยเบลไปซื้อของร้านนั้นก็คือเบลไปก็ไปประจำนะไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าพอรอบนี้รู้สึกว่าคนขายเนี่ยจักไปกินห้างแตนมาแต่ใส่เป็นอะไรก็ไม่รู้คือเบลอาจจะไปเลือกซื้อพวกถ้วยพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าเออถ้วยเนี่ยมันโอเคไหมเราก็ต้องจับดูเราก็ต้องเลือกหน่อยแหละใช่ไหมล่ะ
พอเบลเดินเข้าไปในร้านเบลก็รู้แล้วว่าเราต้องต้องซื้ออะไรใช่ไหมเราก็เดินเข้าไปพอเดินเข้าไปเราก็จะไปหยิบไปจับถ้วยใบนั้นดูว่าเออมันเป็นรอยไหมมันนู่นมันนี่ไหมเราก็หยิบก็จับดูแบบตามที่เราเราซื้อสินค้าทุกคนเราก็ต้องหยิบต้องจับดูว่าเออมันมันเป็นรอยมันนู่นมันนี่มันถูกใจเราหรือเปล่าแล้วคราวเนี้ยคนขายเขาก็เห็นเดินมาเห็นว่าเบลอะหยิบใบนู้นดูใบนี้ก็แบบว่าจับดูมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าอ่ะมันก็เหมือนกันนั่นแหละเขาก็พูดกับเราเสียงเข้มๆแบบเป็นเสียงกลางๆอ่ะทุกคนมันก็เหมือนกันนั่นแหละมันก็เหมือนกันไม่มันเหมือนกันหมดทุกอันเขาก็บอกงี้เขาทำเป็นแบบว่าดีไซน์มาแบบเหมือนกันหมดทุกอันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พ่อบ้านก็เลยถามว่าอ่าพอเขาพูดกับเบลเสียงเข้มๆอะเนาะพ่อบ้านก็เลยถามว่าไม่อยากขายเหรอนี่ผัวกันคือเบาแบบตรงไปเลยเนาะพ่อบ้านนางก็ถามเขาตรงๆเอ้าทำไมไม่อยากขายคือเรามาซื้อของเราก็ต้องเลือกดูสินค้าไหมว่าอันไหนเป็นอันไหนเบลก็ไม่ได้หยิบโอ้โหกระจัดกระจายขนาดนั้นเราก็ดูว่าอันไหนมันมีรอยไหมเพราะว่ารอบแรกที่เบลซื้อไปน่ะตรงขอบมันเหมือนมันมีรอยแล้วเราเอาไปล้างมันก็ติดกับเอ่อสกอตไบรท์อ่ะทุกคนมันก็เกี่ยวเลยมันเวลาที่เราใช้งานมันก็จะบาดมือบาดปากหรือว่ามันจะจับมันไม่นิ่มมือเราก็ต้องดูไหมรอบแรกไปซื้อคือมีปัญหาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เอามาเปลี่ยนอะไรแต่ว่าเราก็ไปดูที่เดิมว่ามันก็จะมีอันที่ดีกว่าหรือเปล่า
เราก็ไป พอไปวันนี้ก็คือโอ้คนขายพูดไม่ไพเราะกับเราเลยพ่อบ้านก็เลยว่าเออไปไปไปเถอะเรากลับบ้านเราไม่ซื้อก็ได้เราไปดูร้านอื่นก็ได้อะไรอย่างนี้ ก็เลยพากันออกมาทุกคน คนขายก็คือโอ้เป็นคนขายก็ต้องใจเย็นไหมผิดกันกับเมียมาแต่เด็กพ่อใหญ่นี่ <laughs> ทุกคนยังไงไม่รู้หรอกเป็นไม่สบอารมณ์ขายของกับบ่สบอารมณ์ทำไมต้องเอาอารมณ์มาลงที่ฉันบ่เข้าใจเลย <laughs> ไม่เข้าใจเลยทุกคนทำไมต้องเอาอารมณ์มาลงที่ฉันเออคือเราเป็นลูกค้าเนาะก็เราก็ต้องมีสิทธิ์เลือกไหมคุณเป็นคนขายกันถ้าวันไหนไม่สบอารมณ์ก็นั่งซื่อๆแต่ฉันเลือกแล้วฉันก็สิเอาเงินมาจ่ายดอกบ่ต้องมาบริการฉันก็ได้ฉันบ่ต้องการแต่ฉันรู้เบิดแล้วอันใดเป็นอันใดนะ <laughs> ฉันก็เก่งอยู่โอ้ยเนาะคือวันนั้นก็คือเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนเช้าเราก็แบบ เฮ้ยพอขับรถมาจะอ่าซื้อของเสร็จใช่ไหมพอขับรถออกมาทุกคนรถมันก็ติดช่วงนั้นเขาก็ทำถนนอยู่พอเราจะขับตรงไปรถคันนี้ก็จะแซงมาเพราะมันก็หักไปลงข้างทางแต่ว่าไม่ได้ชนแบบนะทุกคนแบบก็เลี้ยวไปแบบตกข้างทางไปนิดนึงอ่ะแล้วคราวนี้พ่อบ้านก็แบบ โมโหมากคือแบบวันนี้มันเป็นอะไรวะวันนี้มันเป็นวันอะไรทำไมมันถึงแบบว่ามันมีแต่เรื่องเลยเบลก็เลยบอกพ่อบ้านว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นพอ รถที่ว่ามีปะจะปะทะกันนะทุกคนเกือบชนจริงๆนะเออถ้าชนก็ชนแรงอยู่แหละเบลว่าแล้วฝั่งตรงที่พ่อบ้านนั่งด้วยนะคิดว่านางคงจะเจ็บอยู่แต่ว่าก็ไม่ชนทุกคนไม่ได้ชนหรอกเขาก็หักออกไปเราก็หักออกไปแล้วคราวเนี้ย คือคนที่ขับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นวัยรุ่นเนาะเหมือนเป็นเด็กอะทุกคนคือขับรถเร็วแล้วช่วงจังหวะที่รถมันติดอะมันไม่ควรขับรถเร็วอะคือจะปาดจะแซงมันก็ไม่ใช่เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ใช่สนามแข่งมันไม่ใช่สนามแข่งแล้วคราวนี้พ่อบ้านก็มองหน้าเขานี่ก็จะไปลงไปตีกันก็เขาตลอดเวลาเวลาที่แบบเห็นรถหรือว่ามันมีเรื่องอะไรอยู่กลางถนนนี่ตานี่แบบว่าขึงใส่เขาแบบ หน้านี่ตรึงมากแล้วแบบพร้อมที่จะบวกตลอดเวลาทุกคนชีลงไปต่อยกับเขาให้ได้เบลก็ว่าใจเย็นใจเย็นคือพอใจนี่เบลแบบอยากไม่อยากห้ามแล้วนะทุกคนไปเราไปตีกับเขาไปแล้วแล้วเราก็ขึ้นมา <laughs> แบบนี้ไหมเราก็ห้ามผัวว่าเอออย่าทำอย่าทำอย่าทำเพราะว่าฝั่งนั้นเขาก็เป็นเบลมองว่ามันก็เป็นเด็กวัยรุ่นนะสงสัยยังไม่มีใบขับขี่เลย เขาก็ไม่ตอบโต้ด้วยนะฝั่งนั้นก็คือหน้านิ่งเป็นหุ่นปั้นเลยแบบนิ่งไม่มองขนาดพ่อบ้านแบบเทียบขับรถไปเทียบแบบใกล้ๆแบบมามองฮอดหน้าแล้วพ่อบ้านก็เลยถามว่าทำไมไม่มองล่ะทำไมไม่พูดล่ะอันนี้ก็ไปสะกิดเขาอีกนั่นแหละ <laughs> ไปสะกิดเขาทุกคนเขาก็ไม่มองเพราะว่าเขาก็รู้ว่าเขาผิดใช่ไหมเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ขับรถไปเฉยๆเบลก็เลยเอ้ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะไปไปไม่ได้ชนอะไรก็ดีแล้วเราก็บอกผัวอย่างนี้ผัวก็ฟึดฟัดฟึดฟัดอย่างเงี้ยโอ้ยบ่แม่นมันหิวข้าวบ่นะมันก็ฟึดฟัดแท้เนาะ <laughs> หิวข้าวหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน ผัวนี่เป็นโรคแบบว่าโมโหหิวก็จะอารมณ์เสียเนาะแล้วก็น่าอารมณ์เสียนั่นแหละเพราะว่าเราก็ขับตรงมาเราก็จะไปเลนเราไง แล้วเขาก็จะเทียบมาเหมือนว่าจะแซงมาเหมือนเหมือนมันจะแซงไป แต่มันไม่ใช่นะทุกคนมันมันบ่หวิดเด้อค่ะ มันไม่มันมันไม่ได้นะ ถ้าจะแซงคุณก็ต้องดูทางข้างหน้าด้วยว่ารถมันติดมากน้อยแค่ไหน ตรงนั้นเขาก็ทำถนนอยู่เขาให้ไปแค่เลนเดียว รถมันค่อยๆทยอยไปคุณจะมาแซงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนเว้ยว่ามันเล่นเกมเนาะมันก็ไม่ใช่เกมนะทุกคนมันคือถนนหนทางยังไงขับรถมันก็ต้องระวังอ่ะแต่ว่าที่นี่ก็มีอุบัติเหตุบ่อยเรียกว่าคนขับรถเร็วแบบนี้นี่แหละมันก็มีเยอะ เราก็พยายามจะระวังพ่อบ้านขนาดสายตาไม่ดีนางหับนางหักรถอ่ะหักหลบลงแบบข้างทางเลยนะทุกคน แต่ก็ดีมันตกข้างทางไปนิดนึงนะเราก็ดึงรถกลับมา ขนาดขับรถไปทางไกลไม่ได้เจอแบบนี้นะทุกคนอยู่ทางแคบๆอยู่ในชุมชนเนี่ยเจอดีดีเขาขับรถเร็วกันเนาะแบบอู้สวิตสวาดน่ะคิดอยากแซงก็แซงโอ้ยคิดจะว่าเจ้าของอยู่ในหนัง The Fast แสดงเนาะ <laughs> ขับไปไม่ดูตาม้าตาเรือเลยบางทีก็คือเด็กวัยรุ่นนะเนาะมันกำลังแบบกำลังห่าวนะกำลังหัดขับรถใหม่โอ้ยเหมือนเท่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาจริงๆพอโดนมันเจออุบัติเหตุจริงๆตำรวจเขาก็จับยึดรถเลยนะทุกคนโดนพ่อแม่ด่าอย่างงี้ก็มีนะเขาไม่ได้ว่าแบบยึดใบขับขี่ไปเลยนะบางบางทีเขายึดรถไปเก็บไว้ที่เขาเลย กว่าจะเอารถออกมาได้เสียเงินเยอะเหมือนกันนะแต่วันนี้เราก็ไปส่งของเรียบร้อยแบบราบรื่นดีนะทุกคนแล้วก็ขับรถกลับบ้านมาถึงบ้านแล้วก็มาทำกับข้าวกินกันเนาะหน้าที่ของเบลเป็นหลักตั้งแต่อยู่ในบ้าน คือเราก็ทำกับข้าวเรียบร้อยกินข้าวเสร็จปุ๊บปั๊บเบลก็ต้องมาล้างจานเก็บครัวให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปอาบน้ำนอนเนาะทุกคนเหนื่อยมากๆเลยวันนี้เหนื่อยแทบแบบ คือแบบอยากจะล้มตัวลงนอนน้ำก็ไม่อยากอาบแต่ก็ไม่ได้ไงทุกคน เดี๋ยวหนาเราเป็นสิวจ้ะ <laughs> เราเราก็ต้องไปอาบน้ำก่อน เราก็จะล้างถ้วยล้างจานก่อน แล้วก็เก็บครัวให้มันเรียบร้อยนะทุกคนเพราะสั่นคุณแมลงสาบมันจะมาสร้างโรงพยาบาลอยู่แถวนี้ โอ้ยสั่งตอนแรกก็เริ่มแรกอะเวลาที่แบบว่ามันสร้างมันมันมาสร้างครอบครัวที่นี่นะทุกคน มันก็จะเป็น girlfriend กับ boyfriend กันก่อน มันก็จะไปสร้างโฮมสเตย์อยู่ที่นี่พ่อรักกันบึ้มบึ้มบัมบัมเล่นหนังอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีมันก็ว่าไป <laughs> วิ่งไปแบบขึ้นเขาเป็นสิบสิบลูก แล้วมันก็พอ โฮมสเตย์เสร็จใช่ไหมทุกคน มันก็เริ่มตั้งครรภ์พอมันตั้งครรภ์มันก็เริ่มถ้าสร้างโรงพยาบาลทีนี้พอสร้างโรงพยาบาล มันก็แจกแจงเป็นร้อยครอบครัวเลยค่ะนี้มันก็มาอยู่บ้านเราจ้ะเราบ้านเราก็มีทั้งอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างเยอะเนาะทุกคน แต่ไม่ได้จ้ะเบลก็เก็บทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทาง แล้วเบลก็เอาแป้งไปโรยแบบไว้ตาม อ่าข้างใต้อ่าตู้ที่ว่าเบลอ่ะเอาอันนี้เนี่ยมันจะมีตรงถังขยะนี่ใช่ไหมมันก็จะมีฝาปิดเบลก็จะแป้งไปโรยตรงนู้นทุกคนเวลาที่เบลไม่อยู่บ้านเบลก็จะสเปรย์ฉีดไว้มันก็จะไม่ค่อยมาทุกคนมันน้อยมากที่จะเห็นแมลงสาบแต่ว่าก็ถามว่ามีไหมมันก็มีเหมือนเดิมนะมันก็มาเหมือนเดิมเพราะว่าบ้านหลังไหนก็มีเหมือนกันเพราะว่ามันก็มาตามท่อตามอะไรเนาะเราก็ป้องกันไว้เวลาที่เราอาหงอาหารเนี่ยเราก็เก็บเข้าตู้เย็นให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาอย่างดีไม่ไม่ทิ้งอาหารไว้ข้างนอกแล้วก็ถังขยะนี่ก็คือเบลก็เก็บตลอดเวลาที่เบลอ่าล้างถ้วยล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาสเปรย์ฉีดไว้ในถังขยะด้วยตอนเช้าค่อยจะเอาไปทิ้งถ้าไม่เอาสเปรย์ฉีดเข้าไปในขยะที่ว่าเราเอาทิ้งไปนะทุกคนมันก็มากินขยะเหมือนเดิมฉีดไว้กินได้จ้ะมันก็ตายไปเลย <laughs> ล้างเผ่าพันธุ์แมลงสาบไม่ได้ล้างเผ่าพันธุ์มันไม่ได้หรอกมันก็เยอะทุกคนไม่รู้มันไปแอบรักกันแถวไหนเนาะสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลทักเข้ามาได้เลยนะทุกคนกุนเชียงก็มีปลาร้าบองทั้งสุกทั้งดิบก็มีนะจ๊ะผลไม้กวนก็มีช็อกโกแลตจากอิหร่านก็มีพร้อมส่งนะคะชามีก็มีด้วยกันชาก็มีนะทุกคนยังเหลืออยู่ใครสนใจสั่งชาหญ้าฝรั่นก็มีนะคะสนใจก็ทักเข้ามาหาเบลที่ไลน์ตรงนี้ได้เลยจ้าส่วนพวกถั่วนะทุกคนถั่วเนี่ยก็จะเป็นถั่วรวมเจ็ดชนิดที่เบลเพิ่งส่งไปเมื่อวานเนาะทักเข้ามาจับมาจองกันได้นะคะช้าหมดอดเด้อเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดสำหรับวันนี้ลาทุกคนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ